สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน คาพิสแลคโตเฟรชชี่
ข้อแรกของเราครับไปกันที่ราชอาณาจักรกัมพูชา
ถ้าพูดถึงเมืองพักตากอากาศชายทะเลอันดับหนึ่งของราชอาณาจักรกัมพูชา แน่นอนครับว่าเมืองเสียนุวิวหรือกำปงโสมต้องติดอันดับต้นๆแน่ๆครับ เพราะที่นี่นอกจากจะมีหาดทรายสวยๆน้ำทะเลใสๆให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวต่างชาติและชาวกัมพูชาได้มาพักผ่อนหย่อนใจแล้วที่นี่ยังเป็นเมืองท่าที่ใหญ่ที่สุดของกัมพูชาด้วยนะครับน้องๆ ท่าเรือสีหนุวิวเป็นท่าเรือน้ำลึกแห่งเดียวของประเทศสามารถรองรับสินค้าระหว่างประเทศได้มากถึง70%ของการค้าระหว่างประเทศทั้งหมด นอกจากนี้ยังมีความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์ซึ่งระดับน้ำทะเลชายฝั่งมีความลึกมากพอที่จะรองรับสินค้าและเรือเดินสมุทรขนาดใหญ่ได้เป็นอย่างดี รวมทั้งมีหมู่เกาะต่างๆที่เปรียบเสมือนป้อมปราการทางธรรมชาติอย่างดีให้กับท่าเรือสีหนุวิวอีกด้วยครับ การเดินทางมาเที่ยวที่สีหนุวิวมาได้หลายทางครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินซึ่งที่สีหนุวิวมีสนามบินเป็นสนามบินนานาชาติห่างจากตัวเมืองประมาณ15 กิโลเมตรหรือจะมาด้วยรถบัสรถแท็กซี่ทางไกลแบบแชร์กันหรือจะข้ามแดนจากฝั่งไทยที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองคลองใหญ่ที่บ้านหาดเล็กจังหวัดตราดไปที่เกาะกงของกัมพูชาแล้วนั่งรถบัสจากสถานีขนส่งเกาะกงไปที่สีหนุวิวอีกทีก็ได้เหมือนกันส่วนพี่ไอน์สไตน์เลือกวิธีเหมารถตู้จากพนมเปญมาที่สีหนุวิวครับ เพราะว่าต้องแวะหลายที่เพื่อหาคำถามสนุกๆมาฝากน้องๆซึ่งระหว่างทางก่อนจะเข้าเขตเมืองสีหนุวิวพี่ไอน์สไตน์ก็สังเกตเห็นรถหลายคันเปิดท้ายวิ่งสวนไปมาเป็นระยะระยะเห็นแล้วก็ชวนสงสัยจริงๆครับว่าเขาเปิดท้ายรถวิ่งกันทำไมน้องๆช่วยหาคำตอบให้พี่ไอน์สไตน์หน่อยสิครับ
เอาละสิครับ ง่ายๆเลยนะฮะแค่ว่ารถคันนี้เขาเปิดท้ายทำไมคิดครับ มาทางด้านสีน้ำเงินกันก่อนดีกว่าเห็นหัวเราะคิกคักคิกคักกันเลย
ค่ะ
รถเขาอาจจะขายปลาก็ได้ครับ
รถคันนี้ขายปลา
ใช่ครับ
แล้วเปิดเพื่อ
เหมือนกับทำให้ทุกคนเขารู้ว่า รถของเราอ่ะขายปลา ขายปลาสดอะไรประมาณเนี่ยครับ
อ่ะขายปลาแล้วคนอื่นบ้างคนอื่นบ้าง
ก็เหมือนกับทำนองว่าเป็นรถทางด้านการท่องเที่ยวค่ะเหมือนเป็นรถโดยสารแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวนั่งข้างในแล้วก็เปิดเพื่อระบายลมให้นักท่องเที่ยวได้รับลมค่ะจะได้เย็นๆ
งั้นมาที่หัวหน้าทีมของเรากันหน่อยดีกว่า
จริงๆคิดคล้ายๆกับน้องค่ะ
ครับผม
คือแพรว่ารถโดยสารแบบนี้รูปทรงเนี้ยค่ะ น่าจะเป็นแท็กซี่ของที่ประเทศกัมพูชา
ครับ
แล้วการที่เขาเนี่ยเปิดข้างหลังรถขึ้นมาเนี่ยเพื่อเป็นการบ่งบอกให้ทุกคนรู้ว่าฉันว่าง
อ๋อเหรอ
เหมือนกับว่าบ้านเรามันจะมีแบบตัวมิดข้างล่างที่เป็นไฟใช่ไหมคะว่าว่างแต่อันเนี้ยเขาไม่มีไฟเขาก็เลยเปิดหลังรถเพื่อเป็นสัญญาณบอกเขาว่าเฮ้ยยูรถเราไม่มีคนมานั่งเลยมาเรียกเร็วอะไรอย่างเงี้ย
น้ำเงินแล้วต้องไปลองฟังสีแดงกันก่อน
ฟังกัน
สีแดงครับน้องรอน
ครับผมมาถึงทีมสีแดงของผมบ้างนะครับ
หนูว่ารถนี้ก็น่าจะเหมือนรถของคนทั่วไปค่ะ แต่ว่าที่หนูว่าเขาน่าจะไม่เปิดแอร์มากกว่านะคะ เพราะว่าเห็นที่กระจกเขาก็เปิดหมดเลยข้างหลังเขาก็เปิดนะคะ
ก็คือรถคันนี้ประหยัดก็คือไม่เปิดแอร์ เลยรถกระจกแล้วเปิดข้างหลังเพื่อให้ลมมันเย็นๆอย่างเงี้ยนะครับ
จบมาที่พี่รอนกันบ้างดีกว่า
ครับรถที่เปิดอย่างเงี้ยครับแสดงว่าผมคิดว่าเขาน่าจะแขวนอะไรไว้ข้างหลังเพื่อขายครับ ก็เลยนึกถึงพวกเขาเรียกว่า ขายของชำย่อยๆนี่แหละครับเป็นของที่อาจจะใช้ทั่วไปอย่างเช่นเป็นของกินหรือว่ามีแผนที่มีอะไรอย่างเงี้ยครับแขวนเอาไว้ด้านหลังเพราะว่าคิดว่าไม่งั้นเขาคงไม่เปิดด้านหลังขึ้นครับก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นรถที่เอาไว้ขายของแต่ของที่ขายเนี่ยแขวนอยู่ด้านหลัง
โอเคครับผมมาลองฟังพี่ๆดาราคิวเรากันบ้างดีกว่าพี่เชนครับ
ผมคิดว่า มันเป็นการทำเพื่อระบายอากาศครับ แน่นอนมั่นใจมากเพราะว่ารถที่นั่นเนี่ยเขาจะวิ่งระยะทางที่ไกลมากแล้วเวลารถวิ่งระยะทางไกลๆแล้วรถเริ่มเก่าเนี่ยการที่เราเปิดแอร์มันก็จะเปลืองน้ำมัน แล้วรถก็จะร้อนเพราะฉะนั้นเขาก็ปิดแอร์แล้วใช้ลมเนี่ยในการระบายความร้อนทั้งหมดออกจากตัวรถ จะเห็นรถแบบนี้ได้เยอะมากนะครับตามชานเมือง
ข้อ A ครับพี่เชนบอกว่ามันคือเอาไว้ระบายอากาศพี่อ้วนว่าไง
มีเหตุผลแต่ใครเชื่อก็บ้าแล้วครับ
อ้าว
เพราะผมคิดว่ามันต้องเป็นรถโดยสาร รถโดยสารใช่ไหมครับเพราะว่าเวลาใครไปไหนมาไหนเงี้ยก็สามารถโบกได้แล้วก็สามารถขนของได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นมอเตอร์ไซค์หรือว่าของใช้ต่างๆนะครับก็ขึ้นลงได้สะดวกอีกต่างหาก
รถคันนี้เหรอฮะ
ใช่ครับ
ขนมอเตอร์ไซค์
ครับก็เป็นรถส่วนตัวด้วยรถโดยสารด้วยไงครับ ครับแล้วก็สามารถขนอะไรก็ได้
เอาละครับรถโดยสารวันนี้ช้อยของเราง่ายๆนะฮะ ข้อ 1 ข้อ A นะฮะระบายอากาศข้อ 2 ครับพี่อ้วนบอกว่าเป็นรถโดยสารทั่วไป
ครับผม
ก็แค่เปิดให้รู้
เป็นรถโดยสาร ได้ครับ
ส่วนข้อ C ครับพี่ตั๊กดูนิ่งไปเลย
มองต่างมุม
ยังไงพี่
มุมมอง ของผมเลยนะ รถคันนี้มันคือรถที่เอาไว้ขนศพ
เอาไม่แน่นะ
เหมือนกับพิธีที่บ้านเราเห็นไหมฮะ ที่ต่างจังหวัดใช่ ขนศพปลาจะบ้าหรือไงเฮ้ย จะบ้าหรือไง รถเอาไว้ขนศพจริงๆครับผม
หมายถึงว่า
ขนศพจริงๆ
เป็นรถที่ใช้ใน
เหมือนที่บ้านเราอะ
ประกอบพิธี
ต่างจังหวัดเห็นไหมฮะ พอมีคนเสียชีวิตปั๊บรถคันนี้ไปถึงหน้าบ้านเลยมีบริการบอกว่ารับส่งเลย
หมายความว่าถ้าเห็นรถเปิดประตูด้านหลังแบบนี้คนจะรู้กันเป็นในว่ารถคันนี้
ขนศพทันที
โอ้ยนะ A B หรือว่า C ครับถ้าคิดให้ดีแล้ว กดครับ มาดูกันครับว่าข้อแรกของเราทั้งสองทีมจะเลือกไปที่ A B หรือว่า C ครับ ถูกต้องแล้ว
คอมเสียหรือเปล่าครับ
ไม่เสียพี่
ฝากเช็คสายไฟหน่อย
ได้
สายไฟมันอาจจะรั่ว
อ้าวมาดูกันดีกว่าครับข้อแรกของเรา จริงๆแล้วครับรถที่เปิดประตูด้านหลังเอาไว้นั่นคือรถที่ไว้ใช้
ดี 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 พี่จะได้นำดี จบ
ข้อ B รถโดยสารครับ
จริงๆ แล้วมันคือรถโดยสารนั่นเองครับน้องๆ ที่กัมพูชาไม่มีรถเมล์สาธารณะที่แบ่งเส้นทางการวิ่งเหมือนกับบ้านเรารถโดยสารของเขาจะเป็นรถตู้รถเก๋งหรือไม่ก็รถแวนเปิดท้ายอย่างที่น้องๆ เห็นนี่แหละครับอยากไปไหนก็โบกถามคนขับว่าผ่านหรือเปล่าถ้าผ่านก็ขึ้นมาได้เลยส่วนค่าโดยสารก็ไม่แน่นอนครับขึ้นอยู่กับการต่อรองใครต่อได้มากก็ได้ค่าโดยสารราคาถูกซึ่งรถโดยสารเปิดท้ายแบบนี้มีเฉพาะในเมืองสีหนุวิลเท่านั้นนะครับน้องๆใช้วิ่งระยะทางใกล้ๆจากอำเภอหนึ่งไปอำเภอหนึ่งหรือวิ่งเชื่อมระหว่างจังหวัดเท่านั้นขับทางไกลเข้ากรุงพนมเปญไม่ได้ตำรวจจับเพราะผิดกฎหมายครับ
ตีความง่ายๆก็คือคล้ายๆกับรถสองแถวบ้านเรานะฮะขึ้นก็ได้ขนของก็ได้ใช่หรือไม่เดี๋ยวมาลองฟังดรบอกก่อนครับดรราตรีครับ
มันเป็นเรื่องของการพัฒนาทางเศรษฐกิจที่เร็วเกินนะคะปัญหาก็คือว่าระบบโครงสร้างพื้นฐานของประเทศกัมพูชาอาจจะยังพัฒนาไม่ทันกับการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นระบบขนส่งมวลชนต่างๆก็ยังไม่ได้พัฒนาถนนหนทางก็คงยังไม่ดีนักและวิธีช่วยตัวเองของประชาชนก็คือมีรถอะไรก็เอามาวิ่ง รับผู้โดยสารไปก่อนถ้าพวกเราไปเที่ยว ก็ใช้รถโดยสารแบบอื่นหรือไม่ก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีก็แล้วกันนะคะ
ได้รู้แล้วก็พร้อมในการรับมือด้วยนะครับแล้วก็เข้าใจของประเทศเขาด้วย เอาละครับ ทำให้ตอนนี้ครับส่วนของคะแนนครับเริ่มกันข้อแรกครับน้ำเงินนำไปก่อน 21-16 ครับ ห่างกันเพียงแค่ 5 คะแนนเท่านั้นแต่เดี๋ยวไปต่อกันเลยดีกว่านะครับที่สาธารณรัฐอินโดนีเซีย
สาธารณรัฐอินโดนีเซียได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่มีความเป็นที่สุดหลายอย่างเลยนะครับน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นประเทศหมู่เกาะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก มีผืนป่ามากที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้